สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Milanta learn life นะคะ วันนี้เราจะมาแข่งปีนหอคอย Tower of Jump กับ FC นะคะ มันจะเป็น Tower ให้จับเวลานะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะนี่ไง Tower of Jump นะทุกคน search map กันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะอ๋อลืมไปว่าคนที่มาเล่นกับเราวันนี้นะคะ ก็มีน้องพินแล้วก็น้องอินนะคะ เป็น FC ประจำของเรานั่นเองค่ะ น้องมาเล่นกับเราเกือบทุกคลิปเลยนะ ไม่ใช่เกือบดิทุกคลิปเลย ตอนนี้เราก็เริ่มเล่นแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าตอนนี้เรากำลังนำอยู่นะ ไม่รู้ว่าที่เหลือไปไหนกันหมดนะคะ นี่ไงน้องอินจะตามเรามาทันแล้วเราต้องเร่งไปแล้วนะคะ คือมันจะมีบางช่วงที่เสียงจะไม่ตรงกับภาพเพราะว่า เอ้ยนี่ไงน้องพินอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเราอัดคลิปแล้วเราลืมเปิดไมค์ทุกคน คืออัดไปแบบอัดไปจนเสร็จแล้วอะแล้วลืมเปิดไมค์ สุดยอดเลย อ่าตอนนี้ก็คือเน็ตเน็ตแบบกระตุกมากกระตุกสุดๆเลยนะ แบบนี้คือมันเป็นแบบที่เล่นง่ายมากๆ แล้วก็แนะนำให้สำหรับมือใหม่นะคะ ก็ตอนนี้เราเปิดพัดลมอยู่เพราะว่าเราร้อนนะทุกเอ้าถึงแล้วเร็วมาก ถ้ามันมีเสียงลมเสียงอะไรแทรกก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราร้อนค่ะตอนอัดเสียงอะปกติคือเราอัดคลิปอัดเสียงคือไม่เปิดพัดลมเลยมันร้อนมาก เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องผู้ชนะกันนะคะ เอ้าใครแอดมาชื่ออะไรอ่ะ ไม่เอาไม่รับ นี่นะคะ ห้องผู้ชนะจะตรงกับตรงนั้นเลยนะ ประตูทางเข้า ข้างในก็จะมี เอ็กซ์ โอ ให้เล่นนะคะ เราก็เล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะ แต่อันนี้เราเล่นคนเดียวนะทุกคน นี่ไงชนะแล้ว ว้าว ข้างในก็จะเป็นแบบที่ฝึกกระโดดนะคะ นี่เลยที่ฝึกกระโดด โอ๊ะ โอ๊ะ น้ำ <laughs> น้ำไหล น้ำมันไหลมาตรงนี้ เอาไว้แบบฝึกกระโดดในการเล่นนะคะ แบบนี้รู้สึกว่ามันจบไวนะ เดี๋ยวทีหลังเราจะเอา Tower of Misery มาเล่นแหละ เพราะอันนั้นมันก็ อืม เอาเรื่องอยู่นะ ยากอะ เอาเรื่องอยู่ ไปกันต่อ เมื่อกี้เราไปเปิดเน็ตแบบเน็ตของตัวเองนะคะ ไม่ใช่เน็ตบ้าน อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะ อันนี้นี่ไง เมื่อกี้เรากดชิปล็อกมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ ทุกคนไปกระจุกอะไรกันตรงนั้นนะ ทุกคนไปทำอะไร เมื่อกี้เราไปดูมานะคะ คือเราอะ เอ่อ เราถึงคนแรกนะ แล้วก็คนที่ตามเรามาที่สองก็น่าจะเป็นน้องอินนะ เพราะว่าน้องอินตามเรามา แล้วก็เห็นน้องพินอยู่ข้างล่างนะตอนนั้นน่ะ อันนี้คือไม่มีอะไรทำนะคะ มากระโดดเล่น รอเวลาหมด นี่ไงน้องพิน น้องพินบอกว่าน้องพินถึงแล้ว แต่น้องพินตกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือว่าได้ที่สามค่ะ ก็รอบหน้าเอาใหม่นะ เราน่าจะอาจได้สองตานะทุกคน นี่ไง โห คนเยอะมาก เยอะมากเลยนะ มั้ง มาแล้วสีส้ม เอาเอาเอาค้างค้างคนเยอะเกิน อย่านำเรานะ น้องน้องพินนำอ๋อน้องพินตกแล้ว ตอนนี้เรากำลังแข่งกับอีกคนหนึ่งอยู่ ทำไมมันมีคนอยู่ข้างบนน่ะ มีคนอยู่ข้างบน ทุกคนทุกคนเห็นไหมตรงข้างขวาที่แบบแบบ มันเป็นแถบว่าบอกว่าคนเราอยู่ไหนนะคะ มันมีคนอยู่ข้างบน คือมันจะขึ้นไปไวขนาดนั้นเลยเหรอ น่าจะเป็นโปรนะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็นี่ไงเรานำทุกคนอยู่นะคะ แต่คนข้างบนน่าจะโปรแหละ ใช้โปร มันไม่มีทางที่จะขึ้นเร็วขนาดนั้น หรือไม่ก็บั๊กอะ เพราะมันก็มีบางทีที่เราเคยบั๊กนะ ก็คือแบบติดอยู่ข้างบน แล้วเราก็ชนะไปเลย ชั่วร้ายมาก นี่ไงถึงแล้ว แป๊บเดียว ถึงไวมากทุกคน แปะ ดูซิว่าคนต่อไปจะเป็นใคร คนต่อไปน่าจะเป็นน้องพีน นี่ไงน้องพีนแล้วก็น้องอิงคนสุดท้ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ